มันพวกกันทั้งหมดแหละแต่ต้องตีกันเราบอกว่าเราไม่ตีกันเนี่ย
อืมเออ
แต่ FC ของเราอยากให้ตีกันไหมล่ะ FC เราอยากให้ตีกันเพื่อที่อะไรจะได้เชียร์
ครับ
จะได้เล่นได้เชียร์ แล้ว FC ก็พร้อมที่จะจ่ายค่าน้ำ
ใช่
FC คนละพันเนี่ยจ่ายค่าน้ำคนละร้อย ถูกไหมล่ะ
ถูกครับ
เอามาเป็นบำรุงซุ้มฟาร์มเจ้าของซุ้มฟาร์ม ก็ คัดไก่ที่เก่งออกไปชนเพื่อที่จะไปเอาชนะ
ครับ
ถ้าชนะมากชนะบ่อยๆ FC ก็จะเยอะ คนก็จะมาลงเดิมพันได้เยอะ
ครับ
ถูกไหมล่ะแต่ถ้าแพ้บ่อยๆ
ใช่
FC ก็จะหายไปเอง
อ่า
<laughs> ถูกไหมล่ะ
ครับ
และแต่ละซุ้มฟาร์มก็มีมาตรฐานของแต่ละซุ้มฟาร์มอยู่แล้ว
ใช่
ซึ่งถามว่ามันดีไหมมันดีกับวงการไก่ชน
ดีแน่นอน
แล้วยิ่งตีกันเยอะ ไก่ก็ยิ่งต้องการเยอะ ใครเพาะไก่ขึ้นมาได้เก่งก็จะต้องขายได้ราคา
ใช่
ถูกไหมล่ะ
จริงครับ
ทุกคนรู้ไก่เก่งไม่เลือกที่เกิด
ใช่ครับ
เพาะขึ้นมาได้หรือเปล่าล่ะ
อืม
เพาะไก่เก่งขึ้นมาได้หรือเปล่าล่ะถ้ามีสนามตีมีโปรโมเตอร์จัดมีการชนแพง ของคุณเก่งคุณต้องขายได้
อืม
ไม่ต้องไปร้อง ไม่ต้องไป ร้องบอกใครเลยว่าของผมขายไม่ได้ของผมเก่งมากเลยของผมขายไม่ได้
อืม
คุณเก่งคนเดียวหรือเปล่าล่ะ
ครับอันนี้แหละปัญหาเรื่องไก่ชนเลย
ไม่ใช่ปัญหาก็ไอคนร้องก็ร้องไปต่อไปดิ
ร้องไปเยอะ
มึงเพาะขึ้นมามึงเก่งของมึงคนเก่งแล้วมึงต้องเอาออกมาชน
อ่าใช่
ถ้าชนแล้วเขาว่าเก่งเนี่ย หมดบ้าน
หมดบ้านถ้าได้รับ
คนตามไปซื้อหมดบ้าน
การยอมรับนะ
แต่ว่าเก่งอยู่คนเดียวแล้วก็ไป แจ้งบล็อกคนอื่นอยู่คนเนี้ยมึงจะขายได้ยังไงมึงขายไม่ได้
ขายไม่ได้
จริงไหมเลย
จริงครับ
อันนี้เราพูดแบบนี้เราพูดตรงๆแม่งคนอาจจะเกลียดเราเนี่ย
แต่หลายคนก็เข้าใจแล้ว
ง่ายหลายคนเข้าใจครับ
อีกหลายคนจะต้องเข้าใจขึ้นแหละ
คนที่ไม่เคยรู้แนวคิดของท่านสสก็น่าจะมี อีกหลายคน ที่ได้รู้แนวคิด นะครับก็คือผลประโยชน์ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะมันเอื้อกันหมด นะครับไม่ว่าจะเป็นซุ้มฟาร์มสนามนะครับคนเพาะ
ไม่ต้องมากหรอกทุกวันเนี้ย <coughs> โควิด เหตุการณ์โควิดหรืออะไรผมไม่ได้กระทบมากนะ ถ้าเรื่องไก่ชนนี่
สบาย
ผมไม่ได้กระทบมากนะของผมขายได้นะ
ขายได้ทุกวันครับ
อืม
เพราะอะไรเพราะผลงานที่ผมสร้างมา ถูกไหมเซบิ๊ก
ใช่ครับใช่ครับ